สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็จะมา test เจ้า Gold Kruzer ของแบรนด์นกตามาโกลจากตุรกีนะครับมีเพื่อนๆทางบ้านหลายคนถามมามากมายเลยครับว่าผมต้องการซื้อเครื่องตรวจจับโลหะที่จะสามารถสแกนพวกสร้อยทองหรือเศษโลหะเล็กๆเช่นทองเล็กๆได้ยังไงใช้ตัวไหนดีก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้งานโหมดที่ผมใช้ประจำนะครับในการใช้หาพวกทองเศษเล็กๆนะครับแล้วก็ของเล็กๆนะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องก่อนนะครับอ่ากดค้างไว้ปุ๊บนี่พอมันรันมาเสร็จปั๊บ นี่ทั้งหมดจริงๆแล้วจะมีทั้งหมดสี่โหมดครับจะมีโหมด Gen โหมด Fast โหมด Boost โหมด Micro ปกติที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้โหมด Boost เพราะว่าผมชอบ เสียงโลหะชิ้นเล็กๆที่มันค่อนข้างจะดังแต่ในวันนี้ผมจะมา test ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเจ้า Gold Kruzer เนี่ยตัวเนี้ยสามารถจับโลหะชิ้นเล็กๆได้ดีประมาณขนาดไหนนะครับและโหมดที่ผมใช้เป็นประจำก็คือโหมด Boost นะครับนี่โหมด Boost อ่าโอเคไปดูกันนะครับ นี่ ลองเหรียญก่อนเลยเหรียญที่มันค่อนข้างจะ เจอกันประจำที่ผมเจอประจำว่าอ่าเหรียญเนื้อทองแดง ค่าขึ้นอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่า เหรียญเนื้อเงินรอหก พระเหรียญอ่า พระเหรียญเล็กๆแปดสิบกว่าเหมือนกันนะ อ่าเป็น เหรียญเนื้อนิกเกิลบ้าง รอเก้า เหรียญครุฑลง ห้าบาท นิกเกิลจะ ขึ้นประมาณเก้าสิบกว่านะครับ อ่าแล้วมาดูนี่ครับ โลหะชิ้นเล็กๆชิ้นนี้ก็คือเป็น เศษทองครับเล็กมาก เล็กขนาดไหนหรอก็ค่อนข้างเล็กนะครับนี่ฝ่ามือผมเนี่ย เล็กเท่านี้เลย เป็นเศษทองที่ค่อนข้างเล็กนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะจับอยู่ที่ เท่าไหร่แล้วก็เสียงดังฟังชัดไหม นี่ครับ อยู่ที่ ไอ ดี ประมาณสี่สิบกว่าแล้วก็เสียงดังฟังชัดเป็นโหมดที่ผมใช้ประจำนะครับโหมด Boost อันนี้เดินตามเครื่องอื่นนี่สบายๆนะครับถ้าเจอโลหะชิ้นเล็กๆเครื่องอื่นที่ความถี่ ต่ำๆเนี่ย ก็ไม่สามารถจับโลหะชิ้นเล็กๆได้ เราก็จะเจอนะฮะแต่บางทีก็จะเป็นพวกเศษ ขยะก็มีที่เป็นชิ้นเล็กๆก็ดูค่าเอาถ้าสมมติว่า เราเดินในน้ำที่ไม่ได้ลึกมากนะครับ อ่ามาดูชิ้นหนึ่งที่นี่เป็นอุปสรรคกับเรามาก คือตะปู ซึ่งเป็นเหล็ก อ่าแต่ว่า มันไม่มีเสียงเพราะว่า ผมตั้งมันไว้นะครับ ตั้งตัดมันไว้ ที่อ่า ยี่สิบห้าแล้ว เพราะปกติแล้วโหมด boost ขึ้นมา preset มันก็คือ ยี่สิบห้า เลยนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไว้ที่ สิบห้า เนี่ย ถ้าเราไปสแกนแล้วเราเจอ เนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ ที่มันเป็นตะปูเราไม่อยากจะ เอามันไว้เพราะว่ามันเป็นภาระสังคมเป็นขยะสังคมนะ เราก็ตั้ง ตัดไป ตามค่าของมันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปกติแล้ว โหมด boost นี่มันตั้งตัดมาให้อยู่แล้ว เมื่อกี้มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ อ่าลองตั้งไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด นะ มันตัดไหม นี่นะ เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ก็เงียบละ แต่บางทีมันอาจจะมีขยะอย่างอื่นที่มันอาจจะเกิน ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปที่เราไม่ต้องการเราก็ตั้งขึ้นไปอีกนะฮะในการ ตัดขยะ อ่า ยังไม่หมดนะครับ อ่า เรามาดูอีกชิ้นหนึ่งที่ผมจะให้ดูก็คือเป็นชิ้นที่เล็กกว่าเศษทองเมื่อกี้นี้อีก อ่า ตัวนี้ก็เป็น เศษทองที่ค่อนข้างเล็กเลยนะครับ เล็กๆเล็กเล็กจิ๋วเลยทีเดียว ไปดูกันนะครับว่า เครื่องตัวนี้เขาจะจับ หรือเปล่า นี่ นี่ จับนะครับ จับนะครับผม แต่ว่าก็ค่อนข้าง โอเคนะครับ นี่แกว่งเร็วๆนะ จับอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นชิ้นขนาดนี้ ไม่มีทางจับได้นะครับ นอกเสียจากว่า เป็นเครื่องที่มี คุณลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ ขึ้นความถี่สูงนะครับ จับชิ้นชิ้นเล็กๆได้นะครับ นี่ก็ ถือว่าโอเคสำหรับการจับโลหะ ชิ้นเล็กๆนะครับ เจ้า Gold Kruzer ครับ นี่ ก็เป็นการโชว์ให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าถ้าต้องการ ใช้เครื่องจับตัวจับโลหะนะครับ ที่ต้องการสแกนหาสร้อยทองหรือทองชิ้นเล็กๆเนี่ย เจ้า Gold Kruzer ตัวนี้ก็ถือเป็น แบรนด์หนึ่งนะครับที่ เอาไว้ใช้ได้นะครับผมเอามาดู อันนี้เป็น สร้อย สร้อยทองเศษสร้อยทอง แต่ว่าเป็นทองปลอมนะครับ ถ้าเป็นเครื่องอื่นก็ไม่จับเหมือนกันดูนี่นะอันนี้เป็นแค่สร้อยนะ อันนี้เราก็เจอมา ใครไม่รู้ใส่ทองปลอมนะครับ นี่ชัดชัดชัดเลย ชัดมาก นี่นะฮะทองปลอมมีแค่เส้นนะครับ แนะนำนะเพื่อนๆถ้าใครสนใจที่อยากใช้เครื่องจับโลหะที่จับพวกสร้อยทองได้ทองเล็กๆได้ก็ Gold Kruzer ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่น่าสนใจเก็บไว้ใช้ได้ครับ Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ